อีกอย่างหนึ่งคือแฉกดาวที่เราเห็นน่ะ หลายๆอันเขาจะเรียกว่า bastion ซึ่งก็สามารถเอาพลธนูหรือว่าพลปืนไปประจำตำแหน่งไว้ได้ หอกลมๆที่เราเห็นในยุคกลางอ่ะจริงอยู่ที่มันก็ช่วยลดโอกาสที่ลูกปืนใหญ่จะโดนตรงๆได้เหมือนกัน แต่ว่าปัญหาคือมันทำให้เกิดมุมอับที่ศัตรูจะมาหลบได้โดยไม่โดนยิง ซึ่งก็ทำให้ศัตรูมีโอกาสปีนกำแพงเข้ามาได้อยู่ดี แต่ว่าพอ bastion เป็นเหลี่ยมๆ เป็นแฉกดาวแล้วก็มีเยอะๆเนี่ย มันก็ทำให้ไม่มีมุมอับเลย จะเห็นได้จาก Star Fort อันเนี้ยว่าทุกแฉกดาวถูกออกแบบมาให้ทหารยิงไปที่บริเวณแฉกอื่นได้ด้วย แถมยังถูกออกแบบมาให้ทหารรวมกำลังยิงไปที่ตำแหน่งเดียวจากหลายๆแฉกได้อีก เรียกว่าศัตรูอ่ะคือตัวพรุนได้ไม่ยาก แต่ว่าทั้งนี้อยากจะโน้ตไว้นิดนึงว่าไม่ใช่ทุกแฉกที่เราเห็นถือว่าเป็น bastion นะ บางอันอ่ะเขาจะเรียกว่า ravelin คือให้คิดว่า ravelin อ่ะเป็นแฉกดาว extra ที่แปะเข้าไปตรงกำแพงป้อมปราการ ส่วน bastion จะอยู่ตรงมุม ไปดูกันแบบเต็มๆได้ที่ Noble YouTube Channel